สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะกับแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมในงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบนะคะ ปีหกสี่ เราก็มาสรุปของวันที่สิบหกเดือนเก้าที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับสองตัวเด่น ก็วิ่งได้รูดได้เนาะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ หรือว่าจะชอบแบบเจาะเน้นๆก็ตามได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ๋า ก็ชมอย่างมีสตินะคะ งวดที่แล้วนะคะ มาสรุปของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วแนวทางเลขสามตัวบนนะคะสามตัวบนเก้าสามห้านะคะสองตัวล่างเก้าศูนย์นะคะเก้าสามห้ากับเก้าศูนย์มาดูแนวทางของเรานะคะ ให้เด่นที่เก้ากับหนึ่ง หนึ่งไม่มานะจ๊ะเก้าเรามาบนล่างเลยนะจ๊ะ เพียงแต่มาตัววิ่งกับตัวรูดนะคะ ถ้าใครเลือกเก้าไปวิ่งไปรูดก็โอเคนะคะ วิ่งได้รูดได้เลย จะวิ่งก็ได้ จะรูดก็ได้ เจอทุกประตูนะคะสำหรับเก้านะคะ รูดได้วิ่งได้นะจ๊ะ ก็มาดูที่สายเจาะของเรานะคะ อันนี้วิ่งเนาะวิ่งบนนะคะเก้าสามห้า ส่วนสองตัวล่างเก้าศูนย์นะคะสองตัวล่างเก้าศูนย์ เกือบไม่ได้นะคะเก้าศูนย์เกือบเกือบเกือบลืมเก้าศูนย์ไปเลยนะคะแอดเกือบไม่ได้ลงให้เนาะตัวที่ไม่ได้เน้นด้วย ไปเน้นตัว ไปเน้นตัวไหนเนาะอ๋อ นี่นี่นี่ไป ไปลงตัวเก่านะคะ แต่ส่วนมากรัฐบาลไทยนะคะไม่ค่อยไม่ค่อยจะออกตัวเก่าๆเนาะไม่ค่อยจะออกตัวเก่าๆนะคะ ถ้าตัวเด่นมาจะออกไปกับคู่ตัวใหม่เลยนะคะ จับคู่ใหม่เลย ตัวเก่าจะไม่ค่อยมาซ้ำๆเท่าไหร่นะคะ แอดเกือบไม่ได้ลงให้นะคะเก้าศูนย์ล่างเต็มๆนะคะ ตรงๆตัวที่ไม่ได้เน้นด้วยเนาะก็เหมาได้นะคะ เหมายกรวมได้หรือว่าใครชอบเก้าเนาะ ชอบเก้าก็สามารถตามที่เก้าได้ชอบหนึ่งก็ตามที่หนึ่งหนึ่งวันนี้ไม่มานะคะ หนึ่งงวดที่สิบหกนะคะไม่มาเลยนะคะ ก็มา เก้า เก้าบนวิ่งได้เก้าล่างรูดเจอนะจ๊ะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับทุกท่านที่โชคดีเนาะ บางท่านก็อาจจะยังไม่โชคดีเนาะยังพลาดไปอาจจะเอาตัวที่เน้นๆหรือว่าโอ๊ย เราชอบคู่นี้ชอบคู่นี้อะไรเนาะแบบเอา คู่ที่ตัวเองชอบเน้นๆอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะว่ามันเยอะไปก็โอ้เหมาเหมาหมดไม่ไหวเยอะอะไรประมาณนี้นะคะก็ ไม่เป็นไรเนาะ ก็อาจจะปังบ้างไม่ปังบ้างนะจ๊ะพี่น้องก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยเนาะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่หนึ่ง เดือนสิบ ปีหกสี่นะคะกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะก็ขอให้ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะจ๊ะ เด้งๆไปเลยนะจ๊ะ วันที่หนึ่งเดือนสิบนะคะปีหกสี่ ให้แดงจึงครึ่งไปเลยพี่น้อง แนวทางนะคะรัฐบาลไทยจ้า ก็เน้นๆที่สองตัวบนล่างนะจ๊ะ เดี๋ยวสามตัวเดี๋ยวแอดจะคัด ตัวเด่นๆก่อนนะคะ เน้นๆสามตัวอันนี้เอาที่สองตัวไปก่อนเนาะ มาสามห้าพี่น้อง ดูสิ ได้ห้าสอง สามไม่มา สามไม่มาเนาะ สามตัวสามตัวงวดที่แล้วนะคะ ไปเข้าลาวนะคะงวดวันที่สิบหกที่ตรงกับลาวนะคะลาวออกสองหนึ่งหก นี่ ไทยไม่มานะคะแต่ไปลาวนะคะ สำหรับตัวเด่นวันนี้สองตัวเด่นเน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะวิ่งได้รูดได้นะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลง สูตร วิ่งบนวิ่งล่างให้นะคะช่วงนี้ยังไม่ได้ลงเนาะเอาสูตรเจาะไปก่อนเพื่อ พี่น้องท่านไหนจะได้ไป พิจารณาดูก่อนเนาะ ก็ให้เด่นที่ เก้ากับหกนะคะ เจาะให้เลยเก้าหกหกเก้า ยังไม่ทิ้งเก้านะคะ ดีไม่ดีอาจจะมาคู่กันนะคะ อาจจะเด้งบนเด้งล่างก็ได้พี่น้องจ๋า สำหรับเด่นเก้านะคะ เด่นเก้าก็จะมี เก้าเจ็ดนะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะจ๊ะ เก้าห้า เก้าสามนะคะ เก้าสอง เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้านะคะ วันนี้อาจจะแถมนิดหนึ่งนะคะ สำหรับเด่นหกนะคะ เด่นหกก็จะมี เอา สงสัยจะมาตัวนี้เลยเอาหกสอง หกหนึ่ง หกห้านะคะ หกเจ็ด หกสาม ก็อย่าลืมหกเก้าเก้าหกนะคะ คู่ที่ชอบนะคะก็จะมี มีหกเก้าเก้าหกนะคะ แล้วก็ หกห้า เก้าห้านะคะ หกสอง เก้าสอง คู่ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็อย่าชะล่าใจนะคะ คู่ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มานะจ๊ะอ่าเน้นแค่นี้พอเนาะ เจาะให้เน้นๆทุกคู่นะคะสำหรับตัวที่เจาะให้นะคะ บางทีก็เน้นถูกคู่บ้างไม่ถูกบ้างนะจ๊ะก็ ลองพิจารณากันดูนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะ เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ